สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพยากรณ์รายปักษ์กันนะคะ นั่นก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมีนนะคะ ผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะคะก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ หรือผู้ใดทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอย่างละเอียดนะคะ และทราบว่าอยู่ลัคนามีนนะคะ ก็ตรวจสอบดวงชะตาได้ที่คลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะว่าใบแรกเนี่ยเราได้ Judgment มานะคะ เอ่อ Justice ค่ะ ใบ Justice เนี่ยนะคะ เป็น เป็นไพ่ตุลาการผู้พิพากษานะคะ ก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ระหว่างนี้ถ้าหากว่าจะยื่นกู้นะคะ เรื่องของบ้านที่ดินนะคะ ทรัพย์ใหญ่เนี่ย เป็นไปได้อย่างดีนะคะ กู้ผ่านแน่นอนนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลใจอะไรเลย จะได้บ้านใหม่นะคะ จะได้บ้านใหม่ได้ย้ายบ้านอันนี้ก็อสังหาริมทรัพย์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ บางคนได้เป็นมรดกมาก็มีนะคะ มรดกจากการเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เป็นทรัพย์เก่าๆอย่างเงี้ยได้ ตกทอดมานะคะ ได้เข้าไปอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็ บอกว่าเออยังไม่ได้ซื้อบ้านเนอะ ยังไม่ได้ทำเรื่องซื้อบ้านก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นช่วงจุดเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับชีวิตนะคะ บางคนบอกว่าเดินทางเนี่ยนะคะ เดินทางหลายท่านเดินทางไปแสวงบุญ แต่หลายท่านก็ เลือกการเดินทางเพื่อเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยนอนสวดมนต์อยู่นะคะ พักนะคะ เป็นช่วงเบรกพักเพื่อที่จะสะสมแต้มบุญนะคะ แล้วก็ต่อยอดแต้มบุญเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยกงกรรมกงเกวียนนะ หมุนไปผลักดันไปด้วยแรงบุญกุศลนะคะ ค่อนข้างเจิดจรัสไฉไลมากๆเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับ ไพ่รวมๆนะคะ เรามาพูดถึงการงานกัน จะเห็นว่าทั้ง Temperance เองและ Justice เองเนี่ย มันเป็น มันเป็นเรื่องของความสมดุลน่ะ Temperance มันเปลี่ยนแปลงไปในทางสมดุลอยู่แล้ว กรอกแก้วน้ำกลับไปกลับมานะคะ อีกฝั่งเหยียบลงในน้ำ อีกฝั่งก็อยู่บนพื้นดินนะคะ สมดุลกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็มีทั้งตาชั่งนะ มีดาบอยู่นะคะ เป็นเรื่องของการ ตัดสินใจอย่างแฟร์อย่างยุติธรรม บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องถูกลากลงเข้าไป อยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณเป็นตัวกลางอ่ะ ต้องใช้อำนาจในการตัดสินใจนะคะ ไม่ชอบที่จะตัดสินก็ต้องตัดสินนะคะ ไม่ชอบที่จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้ก็ต้องอยู่ บางทีคนในบ้านเองนั่นแหละนะคะ อ่า อาจจะอาจจะเรียกว่า มีมีเรื่องราวให้คุณที่ คุณจะต้องแบบเข้าไปเป็นตัวกลางในการ จัดสรรแบ่งสรรปันส่วนอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่มีอะไรนะคะเป็นเรื่องที่คุยกันได้เคลียร์กันได้ตกลงกันได้แล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวก็จะเกิดขึ้นตามมานะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะการเงินการงานทั้งในหน้า ในบ้านแล้วก็ในในออฟฟิศในที่ทำงานเองนะคะ เขาเรียกว่าใช้หลักการบริหารมาจัดการได้อย่างดีทำให้ในสถานที่ที่คุณอยู่อ่ะเกิดความอบอุ่นมั่นคงขึ้น สิบถ้วยก็ดี สิบเหรียญก็ดีนะคะเป็นเรื่องที่บอกให้รู้ว่าเป็นความมั่งคั่งอบอุ่นอย่างที่สุดอ่ะแล้วเวลาสิบถ้วยขึ้นมากับสิบเหรียญคู่ๆกันส่วนใหญ่ได้บ้านเนาะส่วนใหญ่ได้บ้านได้เปลี่ยนบ้านใหม่ได้กู้ซื้อบ้านสำเร็จแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอาล่ะทีนี้ก็ มาถึง เรื่องของการเงินนะคะเหมือนกันการการเงินกับการงานก็คล้ายๆกันนะคะ มั่งคั่งซะจน สุดท้ายอ่ะใครต่อใครก็วิ่งเข้ามายืมตังค์นั่นแหละ เวลาที่ใครเข้ามายืมตังค์นะคะให้มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่อยากเชียร์ให้แบบปล่อยเงินกู้อะไรแบบนั้นนะแต่ว่าให้ทำเอกสารสัญญาอะไรกันเอาไว้หน่อยผูกมัดกันเอาไว้หน่อยหรือหาคนค้ำหน่อยบางทีบอกหาคนค้ำไอ้เราก็สงสารคนค้ำนะเกิดว่าไอ้คนยืมเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เอ่อลำบากอะเอาเป็นว่าอย่างนี้ถ้าอยากจะบริจาคนะเอาตามที่ตัวเองช่วยเหลือเขาได้แล้วทำใจไปตัดใจถือว่าเป็นทานนะคะถือว่าเราทำทานบารมีถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันแล้วไม่ต้องไปคิดเอาคืนแต่ให้เท่าที่เราให้ได้นะ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการคืนแน่ๆเราต้องการช่วยด้วยแล้วก็ต้องการได้เงินตรงนี้คืนอย่าไว้ใจเพียวๆอย่างเดียว เอกสารกำกับนะคะทำให้รอบคอบอยู่ดีๆจะมีคนวิ่งเข้ามายืมตังค์ไอ้วันที่เรากำลังมีไอ้เราที่วันที่เรากำลังมีกินมีใช้เนี่ยแหละนะคะเอาล่ะถือว่าเรื่องทั้งการเงินการงานเป็นไปได้อย่างดีเป็นไปได้อย่างอบอุ่นมั่งคั่งใครก็ตามที่มีกิจการส่วนตัวนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเดินทางคุณอยู่ไม่ติดที่หรอกต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนอย่างที่บอกเอาไว้แล้วเมื่อข้างต้นนะคะว่าถ้าหากไม่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต้องเดินทางเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมถือศีลอุโบสถนะคะสองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งบางคนก็สองอย่างเลยนะคะไปต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ไปอยู่ในวัดนะคะแต่บางคนนี่ไปต่างประเทศนะเจ้าของธุรกิจบางคนนะคะหรือเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนะต่อให้ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจต่อให้เป็นลูกน้องเขาเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเดินทางลงไปดูเองนะมีโอกาสได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย นะคะแต่ทีนี้ อุปสรรคปัญหาก็เกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะเหมือนกันเรื่องรถเรื่องลาเรื่อง อ่าเรื่องการเดินทางเรื่องตารางเวลาคิดเอาไว้ว่าจะเดินทางวันนั้นวันนี้เอาแปลนกับเลื่อนกับเปลี่ยนไปซะเฉยๆแบบนั้นนะคะเกิดอุปสรรคขึ้น กำหนดเอาไว้ นะคะกำหนดนัดหมายว่าจะเดินทางเอาไว้ลงล็อกเวลาไว้แล้วเลื่อนไปเปลี่ยนไปไม่เป็นไปตามที่กำหนด รับปากอะไรใครไว้ตรงนี้ก็เลยต้องระวังเพราะว่ามันก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าวันเวลามันจะเลื่อนไปมันจะเปลี่ยนไปนะคะทำให้ ตัวเราเองหรือคู่ค้าของเราหรือคนที่เราเข้าไปติดต่อต้องพักงานมันต้องชะงักต้องหยุดเดินอะไรแบบนี้ค่ะในช่วงปลายสัปดาห์นี้เออให้ระวังตรงนี้ล็อกคิวอะไรไว้อาจจะเกิดเรื่อง ปุบปับฉุกละหุกที่ทำให้การเวลาอะไรมันเลื่อนผิดนัดผิดเป้าหมายกันไปนะคะตรงนี้ระวังนิดนึงแล้วก็ เรื่อง มีมีทั้งซันมีทั้งมูนขึ้น ในในสิบใบเนี้ยนะคะซึ่งก็เป็นไพ่ใบใหญ่ๆนะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ คุณกำลังโดดเด่นเป็นที่น่าจับตาแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของคนรอบๆตัวได้เป็นอย่างดีนะเราก็ อย่างที่บอกไปแหละเป็นที่พึ่งพาของคนรอบๆตัวก็มีคนวิ่งมาขอความช่วยเหลือทันทีทันใดนะคะ ก็เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วเนอะว่าให้ประเมิน กำลังตัวเองให้ดีๆแต่ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องความรักนะคะ แฟนคุณน่ะคุณคือคุณจะจุกจิกจู้จี้กับแฟนมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เรารู้สึกว่าเขาเนื้อหอมอะช่วงนี้เขาเนื้อหอมผิดปกติเราก็จะไปเข้มงวดกวดขันอะไรต่ออะไรกับเขานะคะก็เพลาๆสักนิดนึงนะคะพักๆเบรกๆบ้างนะจริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกก็ไม่ได้ขึ้นว่าจะแบบมีการหักหลังอะไรต่ออะไรกันเกิดขึ้นนะคะทำใจให้สบายดีกว่าเพราะว่าเครียดไปกังวลไปมันก็ มันก็เท่านั้นน่ะมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ไปทำให้ใจคนมันเปลี่ยนกันได้นะคะถ้าเขาซื่อสัตย์กับเราจริงเขาต้องการอยู่กับเราจริงเขาก็ เขาก็ต้องเขาก็ต้องแฟร์กับเราเวลาซันขึ้นนี่มันบริสุทธิ์มั่นใจเปิดเผยได้โปร่งใสเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจุกจิกอะไรกับเขาเยอะนะคะแล้วบ้านภาพบ้านภาพครอบครัวก็ยังอบอุ่นมั่นคงอยู่ดีอยู่ด้วยนะคะทีนี้อ พอพูดถึงคนที่ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะตอนนี้เขากำลัง อยู่ระหว่าง ห้าสิบ ห้าสิบ กับคุณอะว่าจะเลือกไม่เลือกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้รับคำตอบชัดเจนเนี่ย ความชัดเจนเนี่ยจะจะยังไม่ปรากฏขึ้นใน รอบสัปดาห์นี้นะคะในรอบเดือนนี้ในรอบปักนี้นะคะเหมือนกับว่าคุยคุยกันอยู่ดีๆก็พัก พักเบรกความสัมพันธ์กันจนคุณหัวทิ่มอ่ะซะอย่างนั้นนะคะรอเวลาเปลี่ยนไปแล้วก็เอาพักอยู่ๆ แบบที่มันงอกเงยมาที่มันดูห้าสิบ ห้าสิบดูทีเล่นทีจริงเขาก็หยุดเขาก็พักไปนะคะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเรื่องที่จะต้องคิดเขามีเรื่องที่ต้องต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะให้สังเกตดูให้ดีๆจับสัญญาณดูให้ดีๆไม่ใช่ไม่ใช่มัวแต่จะไปเรียกร้องว่าแบบเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้มาทำไมเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยตั้งแง่ใส่หรืองอนใส่อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ดีไปดูดีกว่าว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเขาทุกข์ยากลำบากอะไรไปแชร์กันไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตรงนั้นจะได้ใจมากกว่านะคะอันนี้ในเรื่องของความรัก หมดและของชาวราศีมีนนะคะซึ่งก็เป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะถ้าหากว่าชื่นชอบถูกใจก็ไปกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะที่ Channel ของตำหนักดวงนะโอกาสดีๆของราศีมีนตอนนี้แบบไพ่เจิดจรัสมากใครอยากทำอะไรให้รีบทำความมั่งคั่งกำลังจะมานะคะก็ให้ให้ทำบุญเออแนะนำว่าให้ทำบุญเสริมเยอะๆนะคะเรื่องของการสวดมนต์ทำบุญปฏิบัติธรรมจะเสริมดวงมากในช่วงนี้ใครอยากที่จะดีดีติดลมไปเรื่อยๆให้มันดียิ่งขึ้นต่อยอดไปยิ่งขึ้นก็ทำบุญเยอะๆนะคะฝากกดติดตาม Channel ค่ะของตำหนักดวงนะคะกดกระดิ่งเอาไว้นะคะทุกๆครั้งที่อัพคลิปนะก็จะได้ รับชมรับฟังกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะตรวจสอบดวงชะตากันละเอียดมากขึ้นอีกส่วนตัวนะคะก็มาที่เพจทิพย์วารีราชินีพระจันทร์หรือไปที่ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ Emmy Beauty นะคะสำหรับวันนี้ลาชาวราศีมีนไปก่อนนะคะขอให้ชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ